แย่แล้วค่ะ ตอนนี้มีแมวบุกเข้ามาเพราะว่าประตู กระจกไม่ได้ปิดนะคะ มีแต่ เป็นประตู ลูกกรงเปิดไว้ก็มีแมวบุกเข้ามาค่ะ นี่ค่ะรอยเท้าตีนแมวนะคะ แล้วก็มีฉี่อยู่ด้วยค่ะ ดู โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำความสะอาดยังไงนะคะ เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มา ดูคราบที่ เราเจอนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้า outdoor นะคะ แล้วก็ไส้ในเนี่ยเป็นผ้าที่กันน้ำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ สายยางน้ำฉีดเลยนะคะ แล้วก็เอามือลูบๆหน่อยเฉพาะตอนที่ตรงที่ หรือจะเอาฟองน้ำก็ได้หรือผ้าก็ได้นะคะ ตรงที่บริเวณที่เลอะเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไป ลูบตรงอื่นนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ สังเกตอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า อพอน้ำหยดบนผ้า outdoor นะคะ น้ำจะไม่ค่อยซึมนะคะ จะกลิ้งเป็นใบบัวแบบนี้ค่ะโฟกัสให้ดูเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฉีดกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฉีดน้ำกันนะคะ นี่ โอ้ย แล้วก็ เอาฟองน้ำนะคะ เช็ดๆหน่อย บริเวณที่เลอะนะคะ ถ้าตรงไหนเลอะ อันนี้เป็นรอยเท้าสีดำๆนี่ก็เช็ดมากหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค ให้ดูกัน ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตากแดดได้นะคะ หรือว่าอันนี้เป็นวิธีการทำความสะอาดที่ง่าย ๆนะคะ ถ้าบางคนเนี่ยก็คือ ถ้าเราปกติเราจะซักเราก็ถอดมันมีปลอกเนี่ยมีซิปที่จะถอดซักได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือถอดเฉพาะปลอกไปเข้าเครื่องซักผ้าซักได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องระวังว่าอย่าใช้น้ำที่อุณหภูมิสูงนะคะ ไม่งั้นสารพวกกันน้ำกัน UV เนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดไป มันจะเป็นการที่ทำให้ผ้าเนี่ยอายุสั้นลงค่ะ